สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศที่กทม.ให้เพื่อนๆรับชมตอน 7 โมงเช้าของวันที่ 3นะคะ
ป้าเบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยก็ได้นะ หรือจะไม่เบี่ยงก็ได้เพราะมันไอ้เบี่ยงแต่ก็คือมันตรงอยู่ดีนะ
คลิปนี้จะเอาไปถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลยนะคะ
เบี่ยงขวา ถ้าเบี่ยงก็ได้ไม่เบี่ยงก็ได้
ไม่เบี่ยงอะขวารถติดเหมือนกัน
เพราะสุดท้ายมันก็ให้ตรง
ซ้ายเนี่ยวิ่งซ้ายยังไงก็ซ้ายอยู่ดีนั่นแหละ
ข้างในเป็นซอยบ้านผม ออกมาถนนใหญ่ก็คือมา ติดเลย บังเลยไม่ให้มอไซค์แทรกอะ
รถคันนี้ไปเลอะที่ไหนมาเนี่ย ไม่ได้แค่โคลน ซอยนี้จะใหญ่หน่อยเนาะ ซอยอื่นจะเล็กซอยตะเกียใหญ่หน่อย อันนี้จะเป็นโรงแรมหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่
ไม่รู้
ตึกสูงๆนะเป็นโรงแรมป่ะ
คอนโดแฟลต
คน สูงเอง
ส่วนใหญ่เป็นคอนโดแฟลตอะ
ด้านหน้าพี่หนักว่าโรงแรมไหม สูงๆนะ
ดูเสื้อผ้าเยอะก็ไม่ใช่ ผสมกันโรงแรมนั้น ตรงนี้มันจะชอบติดตามซอยฝั่งนี้ รถมาออกจากซอยอะเนาะ
ดูเหมือนวิ่งออกจากโรงแรมมากกว่า เพราะนี่มันเป็นโรงแรมป่ะเนี่ย
จะไปเลนขวาขึ้นสะพาน โรงพยาบาลราม โอ้ยจากที่เราอยู่เก่าไปโรงพยาบาลรามก็ไกลอะเดเดินขี้แตก
โกหก700 เมตร
นี่ไง
ขึ้นสะพานนั้นไม่รู้ไปไหนเนาะ
ไม่รู้นะ
ติดยาวเหมือนกันข้างบน ถนนด้านบนนู่นนะ รถไปจอกันอยู่ด้านบนกทม.ก็ฝนตกเหมือนกัน ถนนก็เริ่มแห้งแล้ว
ไม่ให้ไปเว้ยคุณให้ไปไม่ต้องโผล่มาเลย คุณรีบ
ถนนนิดเดียว สะพานข้างบนดูดิ ถนนข้างบนไม่ใช่สะพานหรอก รถเต็มเลย
หัวหมากแถวนี้ รามคำแหง30หัวหมาก ถึงแล้วรามใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงสนามอะไรหลวงอะไรนั่นน่ะเลย อะไรสนามอะไรนั่นยังไม่ถึงเลย เขาเรียกอะไรกันสนามอะไรอะเรียกไม่ถูก
สนามฟุตบอล
เออ รู้แล้วว่าสนามฟุตบอลสนามมันเขาเรียกชื่อมันอะ
ราชมังคลาสถาน
เออมันยังไม่ถึงตรงนั้นเลยมันต้องถึงตรงนั้นก่อน มันถึงตรงนั้นก่อนแล้วมันถึงจะถึงราม ยังไม่เจอไฟแดงนั่นเลยนั่นน่ะตรงที่พี่น้ำ
รถฮอนด้านี้สวยนะบอยนะ
เทิดทะเอาวะ เพราะว่ามันเทิดทะ
คันเล็ก มันทำเหมือนรถใหญ่แต่มันกลายเป็นตัวเล็กไง ทำแบบรถใหญ่เลยนะฮอนด้านี้แต่ว่าแปลงออกมาเป็นตัวเล็กเรา ใหญ่กว่าเรานิดนึง
เนี่ยตรงเนี้ยไฟที่พี่น้ำจะไม่ผ่าวันนั้นที่จำได้ปะที่ว่าเขาขี่เวฟเกตามพี่น้ำอะ
ใครไปรู้มันอ่ะ ก็มันไฟแดง
<laughs> ไฟตรงนี้แหละที่ว่าวันนั้นอะ ไฟเขียว
ตรงนี้
แท็กซี่มาแล้วแท็กซี่มาแล้ว รถโดยสารในก
เราใช้ป่า
ทม. มีแต่ตึกสูง
ตึกนั้นเก่าๆนี่แยะ
สวยแต่ก็ตูดนึง นี่ไงถึงตรงนี้ก่อนเห็นไหม เจ้าถึงจะถึงราม
สถานีดับเพลิง หัวหมาก
นี่ไง มันต้องถึงตรงนี้ก่อน นี่มันต้องถึงตรงนี้ก่อน สนาม
พูดถึงเข้าไปเยอะก็ดีนะ เราไม่เข้าไปเที่ยวมั่งวะ
ก็มาแล้วพี่หนำไม่เข้าไปเปล่า <laughs> ว่าข้างในมันเนี่ย
คนละที่กันอยู่นี่
ก็รู้แล้ว มาที่ไม่เคยได้เข้าเลยมันเป็นยังไงข้างในมันใหญ่มันกว้างแค่ไหน
ว่า สนามแข่งขันกีฬาระดับชาติ
ขอจบคลิปก่อนนะคะได้ต่อคลิปหน้าใหม่จ้าสวัสดีนะคะ
สองแถวมันก็จอด